แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปแก้กราฟหน่อย โอเค บันทึกหน้าจอละ คุณเห็นกราฟ Excel เนาะ
ค่ะ
อันนี้คือตาราง Excel ที่คุณส่งให้ผมแหละ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ
ค่ะ
อันนี้แป๊บหนึ่งหา
แต่งตัวได้แล้วค่ะ ไม่จำไม่
อ้าวมันเขียนไม่ได้วะทั้งมัน อ่ะ ดูไออันนี้เป็นแผ่นพื้นไม่ต่อเนื่องสี่ด้านเนาะ เอาชุดแรกก่อนชุดที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
มีค่า M เนี่ยเห็นไหม มันเป็นอัตราส่วนระหว่าง เอ่อ ด้าน S ต่อด้าน L ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยทำไมนี้ไม่เขียนแบบนี้
แต่งตัวได้แล้วเอ็มอิมอิมถั่วไม่ไม่เอาไปเก็บไม่บอกด้วยนะกินอะไรก็ไม่เคยเอาไปเก็บเลย ต่อไปแม่ไม่หยิบอะไรมาให้กินละ
L ต่อ S ป่ะอ๋อโทษที
เคลียร์กันบ้างนะดูการ์ตูนอยู่ก็พอแล้วไง
ใช้ค่า M นะมาเขียน เอาค่า M เนี่ยคุณก็ไปเลือกกราฟ insert มาแล้วก็ใช้กราฟแบบเนี่ยตัวเนี้ย scatter นะอ่ะเอาแบบ scatter มาก็ได้ แล้วคุณก็มา select data ใช่ไหมซีรีส์หนึ่งเป็นอะไร ตั้งชื่อมาหน่อยก็ได้อ่ะ edit ก่อนก็ได้อ่ะ เอาค่า x มา ค่า x ก็เอาค่า m นั่นแหละ ส่วนค่า y แล้วก็เอาทฤษฎีมาก่อน อ่า สมมุติเราจะเอาด้านโมเมนต์บวกกลางช่วงก่อน อ่ะนี่ทฤษฎีนะ ด้านสั้นก่อนนะ อ่า
ค่ะค่ะ
เอ่อ select data edit เอา อ่ะ
พิมพ์ไปเคลียร์การบ้านให้เสร็จ
อ่ะแกน x เนี่ยมันก็คือค่า m ใช่ไหม
ค่ะ
แกน x เนี่ยคือค่า m
ค่ะ
คุณก็ปรับ ปรับค่าแกน x ก่อนเพราะเรามี m มันศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์จุดห้าถึงหนึ่งใช่ไหม คุณก็เอาเป็น ค่า m mini minimum เอา ศูนย์จุดห้า maximum เอาหนึ่งนี่คือค่า m แล้วก็ได้กราฟแบบนี้ออกมาเห็นไหม
อืม
อ่า chart type ตั้งชื่อมันหน่อย เป็น โมเมนต์บวกใช่ไหมโมเมนต์บวก อ่า โมเมนต์บวกกลางช่วง อ่าแล้วก็ add select data อีกรอบหนึ่งแล้วก็ add เข้ามา อ่าค่า x เราก็เอาค่าเดิมเนี่ย m ใช่ไหม ส่วนค่า y ใช่ไหม อันนี้เราเปลี่ยนเป็น ที เอส ดี บ้างนะ อ่า เห็นไหมกราฟกราฟกราฟโมเมนต์ระหว่างเส้นสีน้ำเงิน คือทฤษฎีใช่ไหม อ่า
ค่ะ
เส้นสีส้มเนี่ยคือ ที เอส ดี เนี่ยมันใกล้เคียงกันเนี่ย มันเราก็ตอบได้แล้วว่าเออ ว่าโมเมนต์กับโปรแกรมเนี่ย สามารถสรุปได้ว่ามีค่าใกล้เคียงกันแบบเนี้ยอ่า อย่างเงี้ยมันก็สรุปได้ไง จากกราฟเนี่ยมันดูแล้วเออมันใกล้เคียงกัน อ่า ทีนี้คุณจะต้องทำกราฟตัวไหนอีก ดูจากเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนก็ได้มันน้อยใช่ไหม อ่าแล้วนี้ผมจะเพิ่มกราฟเข้าไปอีกใช่ไหม เอา
ก็ทำไป
ชุดที่สองมั่งนะ
ก็ไม่ยอมรีบทำ
เพราะอันนี้มันเป็นชุดที่หนึ่งใช่ไหม หรือจะเอาอืม อ่าชุดที่สองอ่ะเราก็ลอง
ถ้าเซ็ง
select data มา
รีบทำใส่เย็นก็ไม่ต้องมานั่งบ่นอย่างนี้ละ
อันนี้เป็น พื้นชุดที่หนึ่งอ่ะ พื้น ไม่ต่อเนื่อง สี่ เดี๋ยวนะไม่เอาอันนี้เป็น ไหน ซีรีส์หนึ่งซีรีส์หนึ่ง ซีรีส์หนึ่งก็คือ ซีรีส์หนึ่งคือทฤษฎีนะอ่าเป็นทฤษฎี ทฤษฎี ซีรีส์สองเป็น ที เอส ดี อ่ะ เดี๋ยวโชว์ตรงนี้หน่อยให้มันโชว์ ให้มันโชว์ชื่อกราฟ นี่คืออะไรอ๋อนี่ไม่ต้องโชว์ ชื่อกราฟ axis name ไปใส่ชื่อกราฟมานิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเพิ่งจะเล่น shadow glow line vertical alignment text direction chart element อ๋อนี่ region อ่ะนี่ อ่ะอันนี้คือเดี๋ยวแก้ชื่อก่อนเป็น พื้น ไม่
ไม่มีสองไง พ่อจะบอกไม่มีสองไง
ไม่มีสอน
แล้วพ่อทำอะไร
นี่งานของพี่ พื้นไม่ต่อเนื่องสี่ด้านนะ อ่ะ คุณก็ add มาอีกอ่ะอ่า select data add ออกเข้ามาอีก อ่าค่า x ค่า x อ่ะเหมือนเดิม ค่า y เป็นทฤษฎี อ่ะ อันนี้เป็น ทฤษฎี ชุดที่สองอ่ะเรามีสามชุดเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นทฤษฎีชุดที่หนึ่ง เดี๋ยวขอแก้ชื่อหน่อย อันนี้ก็เป็น ที เอส ดี ชุดที่หนึ่งชุดที่สองก็ว่าไปนะอ่ะ add data เพิ่มมาอีก add อ่ะ ที เอส ที เอส ดี ชุดที่ สอง ค่า x ก็เอาค่า m มาไว้ ค่า y ก็เป็น ที เอส ดี เราใช้ด้านสั้นอย่างนะ อ่ะ ที เอส ดี นี้เป็น ที เอส ดี ชุดที่หนึ่ง ทฤษฎีชุดที่หนึ่งเป็นวรรคหน่อย อ่ะ ก็คือ อันนี้ผมใส่รวมกันไง ชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะอ่ะชุดที่สามก็มาอีกเนี่ยพื้นมีสามชุดใช่ไหม มันเป็นด้านสั้นพื้นไม่ต่อเนื่องสี่ด้านโมเมนต์บวกกลางช่วงเราเพิ่มชื่อเข้าไปหน่อย ด้านสั้นอย่างเงี้ยอ่ะ อันนี้ก็จะดูง่ายขึ้นเห็นไหม อันนี้กราฟล่างสุดที่ประมาณ หนึ่งพัน เนี่ยมันคือของชุด ช่วงชุดที่หนึ่งชุดที่สองใช่ไหมอ่า มันใกล้เคียงกันแสดงว่าทฤษฎีกับโปรแกรมเนี่ยมันใกล้เคียงกัน อ่าแอดเข้าไปอีกชุดหนึ่ง
ก็เรียนไม่ได้ทำให้เสร็จเอง
จะพัก
เพิ่งจะพักอะไรเรียนเสร็จตั้งแต่
ทฤษฎี
โมง
ชุดที่สาม
จะพักมาตลอดใช่ไหมนี่สองทุ่มแล้วจะพักได้ไง พักมาหลายชั่วโมง แล้วครูให้ส่งงานวันต่อวันใช่ไหม
ชุดที่สามอยู่นี่
จะพักได้ไง
ค่า m ด้านสั้นมาก่อน
เอาประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์
add อ่า P S D ชุดที่สาม ค่า x
มันไม่รู้ว่า
ประวัติศาสตร์ไม่ส่ง
ค่า y
ก็สูง
เป็นเฮ้ยอันนี้ด้านสั้นใช่ไหมอ่ะ เป็น ที เอส ดี
ทำนี้ก่อนนะให้ส่งคณิตให้ครูก่อน
อ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะอ่ะ เราก็จะดูว่า ทฤษฎีกับ ที เอส ดี เนี่ย มันใกล้เคียงกันทุกชุดเลยอ่ะสมมุตินะเราดูด้วยกราฟนะมีค่าใกล้เคียงกัน อ่ะ อันนี้ไปแก้กราฟมันเป็นแบบนี้ก็ได้นะสำหรับกราฟแบบดูโดยรวมๆสำหรับ รายงานผลบทที่สี่ไง กราฟมันจะได้ไม่เยอะมาก
ได้ไปเขียน
อ่ะอันเนี้ย
ของโครงการคลองทับทิมลำไพ
ให้เอามารวมกันก่อน
ตอนทั้งว่า
แล้วอีกชุดหนึ่งอ่ะอาจจะแสดงค่า error นะ
คลองทับทิมลำไพอยู่ที่จันทบุรีเคยเห็น
อ่ะ
ไม่วันเลย
อ่ะ insert กราฟมาอีกชุดหนึ่งอ่ะ
ประดามประเทศ
in select data อ่ะ x เอามาอย่างนี้ y เป็นเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนอ่ะอย่างนี้ กราฟออกมาแบบไหน อ่ะออกมาแบบนี้ อันนี้คือชุดที่หนึ่ง ที่หนึ่ง นี้เป็น legend พื้นไม่ต่อเนื่องสี่ด้าน เป็น ความ คลาดเคลื่อน อ่าด้านสั้นเนี้ย เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนโมเมนต์ ด้านสั้น add กราฟเข้ามาอีก select data edit อ่ะความเป็นชุดที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ต้อง add ก่อน
โครงการคลองน้ำดีลำไพมันช่วยระบายน้ำ
เป็นอะไรเป็นฝนหลวง
อันนั้นมันโครงการฝนหลวงใช่ไหม
ชุดที่สอง
อันนี้มันโครงการคลองน้ำดี หนูเคยเห็นคลองอ่ะที่ที่จำ
อ่ะ อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้ select x pick
คลองระยา
ฝนหลวงก็ถูกแล้วไม่ใช่
ราม
ไปแก้ค่าก่อน
แต่ฝนหลวงคือฝนเทียมเวลาแบบว่า พื้นที่ที่แห้งแล้งมากๆจะไม่มีน้ำ
maximum เอาหนึ่ง
ในหลวงเขาก็คิด
minimum เอาศูนย์จุดห้า
ทำฝนเทียมขึ้นมาเลย
อ่ะ
เอาเครื่องบินเนี่ยขึ้นไปบิน
ฝนหลวง
เอาเครื่องบินขึ้นไปบิน อยู่บนอากาศแล้วก็เขาจะปล่อยสารเคมี
ไม่ใช่เขา
select
ไม่อันตราย
ลงมา
data add ชุด
ไม่อันตราย
ที่แล้วก็ไม่อันตรายกับสารเคมีแล้วมันทำปฏิกิริยากับก้อนเมฆไงก็จะเกิดเป็นฝนลงมา
ที่สอง
ส่วนคลองภักดีลำไพเนี่ยเขาขุด ลอกคลองขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าที่จันทร์เมื่อก่อน น้ำท่วมบ่อย ตรงแถวไซต์ริมน้ำที่พ่อไปไปทำ ท่าริมน้ำแถวนั้นน่ะ
อันนี้
ฝนหลวงคือทำในที่
ให้หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มันสามารถทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะ
การเกษตรที่มันแห้งแล้ง
ไม่
แต่คลองภักดีลำไพเนี่ย
อ่ะ สำหรับสองกราฟเนี่ยผมว่ามันก็สรุปตารางนี้ได้ไงตารางด้านซ้ายเนี่ยคือ
ขึ้นมาเพราะว่าเพื่อที่จะระบายน้ำ จากมันออก
เอ่อ
ไปได้เร็ว
ค่าโมเมนต์ ของด้านสั้น นะ ดูจากกราฟสองเส้นมันก็เป็นแทบจะเป็นเส้นเดียวกันใช่ไหมอย่างเงี้ยมันก็แบบมีค่าใกล้เคียงกัน อ่ะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนก็ เอ่อ จะพูดว่าไงอ่ะ
หนูจำผิดโครงการแล้ว
จะพูดว่า มัน มันสัมพันธ์กัน อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็แบบลดลงนะ มีค่าก็เดี๋ยวดูจากกราฟเช่นเราบอกได้ว่าที่อัตราส่วน ศูนย์จุดห้า จะมีค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยมีค่า error ค่อนข้างเยอะประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเนี่ย ทีนี้คือชุดที่สองใช่ไหมกับชุดที่หนึ่งเนี่ย เราก็ตอบได้ นะ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยไว้ด้วยเนี่ยแล้วก็พิมพ์เป็น average average ค่าเฉลี่ยตรงนี้ไว้
แม่มองเขาอยู่
อ่าเฉลี่ย
โอ้โครงการที่ช่วยบรรเทาอุทกภัยอุทกภัยคือน้ำท่วม
สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือค่าเฉลี่ยของพื้นแต่ละชุดใช่ไหมชุดที่หนึ่งจะ error ประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย มันก็เอามาตอบเป็นค่าเฉลี่ยไป
ทำเลขก่อนไหมอันนี้มันยากไปป่ะ ครูไม่ได้บอกให้ส่งด้วย
อย่างนี้ได้พอได้ไหม
ได้ค่ะอาจารย์ ได้ค่ะอาจารย์
อืม ก็ไปทำพื้นชุดอื่นมา ประมาณนี้แหละเอาตารางนี้มาทำ
แล้วทำไมต้องร้องไห้ทำไมเด็กร้องไห้บ่อยจังเรื่องทำการบ้าน
ก็เหลือด้านยาวใช่ไหมก็เอาด้านยาวมาด้านยาวดูจะ
ทำไมร้องไห้เพราะ
error เยอะกว่า วิธีทำด้านยาวนะคุณก็ก๊อปกราฟด้านสั้นออกมา หนึ่งชุดใช่ไหม ก๊อปออกมา ด้านยาว กด control ค้างก็ดึงออกมา
ทำอะไรผิดอะไรมันไม่ได้สงสัยต้องร้องไห้ตลอด
ด้านยาวอ่ะ
มันยากมันเยอะก็ค่อยๆทำสิ
ด้านยาวอ่ะก็คลิกที่กราฟแล้วก็เปลี่ยนข้อมูลเลยเนี่ยอย่างนี้
ร้องไห้ทำไม
อ่ะทฤษฎี อันนี้ด้านยาว เห็นไหม error เยอะ อ่ะอันนี้ด้านยาวอ่ะ คลิก อ่ะอันนี้ด้านยาว อ่ะ ด้านยาว อ่ะ ด้านยาวนี่ค่อนข้างผันผวนนะ ผมซูมออกมาหน่อย เอาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนมา กด control ค้างไว้แล้วก็
เดี๋ยวทำแล้วยัง
ดึงกราฟออกมา
ยังไม่มีสมาธิ ให้แบบจิตใจโอเค
อ่ะเปลี่ยนเส้น แล้วก็ไปขยับข้อมูลเลยเนี่ย
รอให้จิตใจโอเคก่อนแล้วค่อยทำแบบ ไปนั่งสงบสติอารมณ์ก่อน
อ่ะ
อ่ะทำอย่างอื่น ก็ยังไม่พร้อมทำเนี่ย
เฉลี่ยเท่าไหร่ ด้านยาว เฉลี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ง่ายแล้วไปทำคณิตศาสตร์ต่อเพราะอันนี้มันยากไป
ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองเฉลี่ย error สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
รอหนูอารมณ์ดีค่อยมาทำ
อ่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าลูกมันต้องใช้
พูดง่ายๆคือถ้าค่า
อารมณ์ดี
M ต่ำๆเนี่ยมันจะ error เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อธิบายไปตามค่ากราฟอธิบายตามกราฟ
เออ
อืมนี่ด้านยาว ประมาณนี้
ลองลองปรับอารมณ์เอง
อันนี้คือประมาณว่าพูดแบบรวมๆนะสำหรับพื้นพื้นไม่ต่อเนื่อง สี่ด้านนะ ทั้งสามชุด
เบื่อเรียนใช่ไหม
อ่ะ ผมก็อธิบายไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวดึกไป สองทุ่มแล้ว
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับแค่นี้เนาะ
ค่ะอาจารย์
เอาไว้เจอกัน
ค่ะอาจารย์ส่งอันนี้ไว้ที่ไหนคะ
สรุปได้
ส่งอันนี้ไว้ที่ไหนคะ
อะไร
ที่บันทึกไว้ที่อาจารย์บันทึกอยู่ที่บันทึกไว้ที่อาจารย์บันทึกอยู่อะ
ส่ง เดี๋ยว ส่งไปในไหนวะเดี๋ยว
มีอะไรจะพูด
เดี๋ยวผมบอกแล้วกันผมยังไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมอัพให้
อาจารย์คะ อันนี้ก็ไปทำโมเมนต์ลบอีกใช่ไหมคะอาจารย์
อาจารย์คะ อันนี้โมเมนต์ลบอีกใช่ไหมคะอาจารย์
โมเมนต์บวกดิ โมเมนต์บวกกลางช่วงเนี่ยโมเมนต์บวก
ไม่หนูไม่หนูต้องไปทำเพิ่มใช่ไหมคะ
โมเมนต์บวกกลางช่วงด้านสั้นโมเมนต์บวก
ไม่หนูไม่หนูต้องไปทำเพิ่มใช่ไหมคะ
รู้สึกยังไง
โมเมนต์ลบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปทำเพิ่มมาเดี๋ยวมาสรุปเป็นกราฟกราฟไปอะไรก็ว่าไป
ค่ะค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้แม่ฟัง